เอ้ยหมาใครวะ สวัสดีตอนเช้าครับคุณผู้ชม วันนี้จะมาพบกันในบรรยากาศ นอนตูบ กินข้าวจี่แก้หนาว ครับสำหรับตูบก็สร้างง่ายๆนะครับ สร้างด้วยฟางนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยจะเป็นข้าวเป็นฟ่อนนะครับ แล้วก็มัดฟางมัดมัดหนึ่งก็จะมีประมาณสิบฟ่อนนะครับ ถ้าถ้าเป็นฟางสมัยก่อนนะครับ แต่ปัจจุบัน ฟางนี้อัดด้วยรถอัดฟางด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ นะครับนะฮะที่นอนตูบ หลังนี้ผมก็จะใช้ฟางประมาณสัก สามสิบก้อนนะครับ แล้วก็ง่ายๆครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วก็ตั้งเทินขึ้นแบบนี้ฮะแบบที่ผู้ชมเห็นเนี่ยแล้วก็ให้มีช่องพอดีนอน นะฮะแล้วก็ไม้พาด นะครับเป็นโครงหลังคาแล้วก็ นะทำหลังคาด้วยฟางด้วยเช่นกันนะครับผู้ชมครับมาดูครับเนี่ยหมอกยังเกาะเต็มอยู่เลยครับผู้ชมครับ นะหมอกยังเกาะเต็ม ฟางอยู่เลยฮะ ครับเดี๋ยวเราไปก่อไฟ เพื่อทำข้าวจี่กันดีกว่าครับ ดูควันจากปากผมครับ นี่ครับประมาณสิบห้าองศาหนาวของแท้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับความเหนียวของข้าวมันก็จะจับที่ไม้เองนะครับ เอาข้าวจี่ลงไปครับให้เอ่อ ต้องให้ปั้นให้มันสมดุลนะครับเอาข้าวจี่ลงไป เอ่อย่างก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆหมุน แล้วก็ค่อยๆหมุนนะครับค่อยๆหมุนให้เขาแห้งก่อน อ๋อร่องไม้ขัดพอดี ให้เขาแห้งก่อนนะครับผู้ชมครับให้ข้าวจี่แห้งก่อนค่อยทาไข่ อืม ครับผู้ชมครับข้าวจี่แบบดั้งเดิมนะครับ คำว่าจี่เนี่ย จริงๆแล้วก็คือต้องวางลงไปกับถ่านไฟเลยนะครับ นี่ครับคำว่าจี่จริงๆคืออย่างนี้ อย่างนี้นะครับ นะ มันมีคำอยู่สี่คำซึ่งมีความหมายในตัว นะครับคุณผู้ชมสำหรับคนอีสานบ้านเฮานะครับ ลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะลักษณะอยู่ที่แบบเนี้ยให้ควันลมอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าขาง นะครับ ลงไประดับ ปลายเปลวอีกสักหน่อยเรียกว่าย่าง นะฮะ ลงมาแบบเนี้ย จริงๆแล้วเรียกว่าปิ้งนะครับเรียกว่าปิ้งนะฮะแต่ถ้าจะจี่จริงๆก็ต้องคือแบบนี้ นะฮะ แต่ข้าวจี่ของเราก็คือ ทำยังไงก็ได้นะครับให้ข้าวจี่สุกมีสีสันน่ากินนะไม่ว่าจะปิ้งจะจี่หรือว่าจะย่างจะอะไรมันก็คือข้าวจี่นะครับข้าวจี่มันเป็น ศัพท์เฉพาะนะครับมีสีแดงแล้วอันนี้ไม่นะครับก็ใส่ไข่ครับใส่ไข่ ใส่ไข่เข้าไป ใส่ไข่ก็ค่อยๆใส่นะครับเดี๋ยวมันหยดลงไปไหม้หมด อย่าใจร้อนนะครับ ใส่ไข่ก็ค่อยๆราดลงไป เพราะจะได้เจอความร้อนในไข่มันก็จะโอบอยู่ที่ไข่ นะครับ แล้วก็ค่อยๆพลิกไปเรื่อยนะครับพลิกไปเรื่อยครับผู้ชม ไข่มันก็จะ ไข่มันก็จะลงไปในถ่านบ้างนะครับ ชอบหอมก็ใส่เข้าไป นะไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ นี่ฮะ อ่ะ อาจจะมีควันบ้างนะครับไข่หยดลงบ้างนะครับก็จะหอม อันนี้ข้าวจี่ของแท้นะครับอันนี้ข้าวจี่ของแท้ นี่ข้าวจี่ของแท้นะครับข้าวจี่ของแท้เอออยากให้มีสีสัน ไม่บ้างอะไรบ้างนะครับเพราะตามสไตล์พิสูจน์ทราบนะครับมีอะไรสมบูรณ์แบบในชีวิตนะครับ <laughs> นะ นี่ฮะผู้ชมอันนี้ตามใจชอบมันก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับใส่หอมผักชีแต่ผมชอบครับ สุกแล้วครับผู้ชมครับข้าวจี่จริงๆคือคือแบบนี้นะครับจี่จริงๆคือแนบกับถ่านนะ ไข่ยังเป็นยางอยู่นะฮะยังไม่สุกดีเท่าไหร่ อืม นะไม่สุกดีเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับ อุ่นอีกได้ นะ นี่ฮะไม่ยากนะครับการใช้ชีวิตแบบชนบท เนี่ยสุกแล้วครับ นี่ไว้ให้น้องหมา แบบจีแนบถ่านไฟแบบจีจริงๆนี่ก็อร่อยนะครับผู้ชมแต่ว่า มันอาจจะไหม้เร็วไปหน่อย อุดมไปด้วยหมาแกรฮาวครับสุนัขแกรฮาวครับผู้ชมครับสุนัขนักล่าที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก นะครับมีอยู่สามตัว อ่าเรียบร้อยครับคุณผู้ชม นอนตูบกินข้าวจี่นะเรามาดู ไม้แรกนะครับ โอ้โห ข้าวจี่ของแท้เนี่ยด้านนอกมันต้องแข็งนะครับผู้ชมครับ โอ้ยังเป็นไออยู่เลย เนี่ยครับข้าวจี่ของแท้ใส่หอมผักชีเข้าไป หอมอร่อย แก้หนาวได้ครับ บรรยากาศดีมากครับให้ความอบอุ่นแล้วก็ให้พลังงานนะครับ อืม ปิ้งนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ คลิปนี้นะครับ นอนตูบตื่นเช้ากินข้าวจี่แก้หนาว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ ปิ้งนี้ผู้ชมครับมากล้องมาใกล้ๆมากล้องมาใกล้ อันนี้สวยที่สุดเลยนะครับ ก็จะเอาให้คุณยายไว้กินเช้านี้ครับ <laughs> คุณยาย
จ้า
คุณยายชิมสิครับคุณยาย ไม่รู้คุณยายมีแค้วหรือเปล่า ครับกินเลยครับ ครับไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
ถ้าขายกระด้งเจ๊ผลเอา กินมาเราใช้เราบ่ายนะ อืมจำเอาจำเอา เดี๋ยว